คือต้นพญากาสักนะครับ นะฮะ นี่ใบเขาจะมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ เอฟ ซี ดูนะฮะตอนนี้นี่อันนี้ก็คือดอกเขานะฮะนี่ นี่คือดอกเขานะครับ ดอกเขาจะเป็นเป็นช่อแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาไปสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วตรงเนี้ยเขาจะมี อะไรเนี่ยนะฮะตรงนี้นะเขาจะเป็นแบบดอกเก่าจะตุ่มๆออกก้านเขาจะมาเป็นอย่างนี้ก่อนนะแล้วก้านเขาจะออกมาตรงช่องด้านในเนี่ยฮะ เห็นไหมออกมาเป็นตรงนี้ฮะเดี๋ยวก็แตกก้านออกมานะครับเนี่ย ก่อนที่ก่อนที่เขาจะแตกก้านนะ เอฟ ซี นะเนี่ยเห็นไหมจะเป็นอย่างนี้ก่อนเนี่ยตุ่มๆเนี่ยเดี๋ยวก้านเขาจะแทงออกมาจากตรงนี้นะครับก็แปลกดีนะครับ เอฟ ซี นะฮะเป็นฝักเลยนะครับ แล้วใบนี้นะก็มีประโยชน์นะครับ ในการอ่าปูพื้น หรือเป็นแดดในร่มเป็นที่ร่มนะฮะอยู่ฝั่งนี้นะใหญ่มากนี่ นะครับ เราก็ไปหลบทำหลบฝนได้ใบเขาใหญ่มากครับเทียบกับหน้าผมนี่ฮะ นี่ดอกก็เริ่มแตกพอดอกแล้วก็เป็นเม็ดๆสีขาวนะครับนี่ฮะก็วันนั้น เอฟ ซี ก็ถามมาเยอะว่าต้นไม้ชนิดนี้คืออะไรครับพญากาสักเอ้ยใช่ไหมพญากาสักนะก็เนี่ยทางลงที่เราลง
ใช่ครับ